Mind&Nat
ฮ่าฮ่าบันนี่เธอว่ายน้ำสนุกไหม
เออ เออ เออวันนี้บันนี่มาหาสมบัติ สมบัติเมธานี
เอ้ย
เอ๊ะนั่นมันดาราคนเก่า เอ๊ะไม่ใช่ วันนี้บันนี่มาหาสมบัติ สมบัติเมธีเอ๊ะนั่นมันไม่ใช่นั่นมันนักร้องวงลาบานูน เอ๊ะวันนี้บันนี่มาหาสมบัติสมบัติที่แท้จริงของบันนี่ ของรักของข้า
ฟัน ของรักของข้า
ฮ่า
ของรักของข้า
เอาว่าแต่บันนี่เธอพูดถึงสมบัติแต่ละคนฉันก็ไม่รู้จักเลยนี่เธอไปอยู่ยุคไหนมานะยุคนี้เขาไม่มีแล้วนะ
เอ้ย บันนี่ว่า ให้มันพอแค่นี้ดีกว่า ในเมื่อเราหาไม่เจอมันไม่มีสมบัติเลยชายเกิลในบันนี่พยายามดูเยอะแล้วนะ
โอ
ไม่เห็น้เจออะไรเลยนะในน้ำจ่อมแจ่มเนี่ยบันนี่พยายามแล้วมันเจอแค่ เออแล้วขอบคุณมากเลยชายเกิลที่โยนห่วงยางให้
ใช่เธออาจจะต้องไปไกลกว่านี้น่ะฉันเลยโยนห่วงยางให้เธอ
แต่ห่วงยางมันจมนะชายเกิล
เอ้าตายแล้ว เออเออห่วงยางไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอเอา
ว้า
เอาทำไมเออเออมีแค่ห่วงยางลอยขึ้นมาแล้วบันนี่ล่ะ
แต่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 โชคดีนะที่บันนี่ว่ายน้ำ free diving มาก่อนบันนี่ดำน้ำเป็นน่ะไม่อยากจะบอกอันนะทุกคนใครว่ายน้ำแบบ free diving ดำน้ำ free diving เป็นบ้างยกมือซิหรือว่าจะเป็นสกูบ้าหรือ snorkeling
เอาชายก็ว่ายเป็นว่ายเป็นชายก็ว่ายฟรีสไตล์เป็น
ยกมือพนมขึ้น อ้าวก็คิดว่าชายก็ยกมือพนมขึ้นแล้วก็กราบ
เฮ้ยอันเนี้ยถนัดเลย
แง่ ว่าแต่ไม่เจอสมบัติอะไรเรากลับบ้านไปกินข้าวกันดีกว่าชายเกิลบันนี่เริ่มท้องหิวแล้วนะ
ว้าย
หิวแล้วนะ
ว้าย
ท้องหิวแล้วนะ
ว้ายชูบันนี่ฉันก็ตกน้ำเธอโยนห่วงยางให้ฉันหน่อย ช่วยด้วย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 โอ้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 
เฮ้ย ชายเกิลหายไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไงโอ้
ย่า
เย้ โอเคโอเคโอเคบันนี่เจอกันข้างบนนะ
บันนี่จะบอกว่าตรงนี้มันมีบันไดให้ขึ้นนะชายเกิลตามมา
เอาเหรอเอาแต่แต่แต่เพิ่งเห็นบันไดตรงนี้แหละ โอ้ถ้ารู้ว่ามีบันไดตั้งแต่แรกก็คงไม่จมน้ำน่ะ
โอ้ยปวดหัวจริงๆเลยไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าชายเกิลเอ๊ะโกดังนี้มีอะไรมาจัดแสดงว่า เอ๋ไม่มีแฮะเฮ้ย
เอ๊ะ
นึกถึงโกดังวันก่อนเราไปเจอโกดังมันนี่ชายเกิล
เฮ้ยจริงด้วยเป็นโกดังส่วนตัวของเรานี่นาที่ไม่มีใครเห็น
ใช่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  ถูกต้องฉันว่าเราไปออกแบบแล้วก็สร้างฐานทัพลับในโกดังอันนั้นกันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ก่อนที่จะมีคนมาครอบครอง
ถูกต้องแต่ก่อนอื่นเลยต้องไปกินข้าวร้านลุงก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องไม่ได้เดินด้วยเท้า
ไหนไหนเธอลองเดินด้วยท้องสิเธอเดินยังไงเดินด้วยท้องเธอไม่ได้เดินด้วยค่ะ
แต่ พอใจหรือยังชายเกิลฮะ
แอบพอใจแล้ว
ไปร้านลุงดีกว่า
ลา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  ไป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 โอ้เธอเดินตัดหน้าฉันอีกโอ้
ว้า ขอให้ขอให้ กินเป๊ปซี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่จงออกมาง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 า
เออตรงนี้ฉันว่ามีแต่ป๊อปซี่นะเป๊ปซี่เลยไม่ออกมาน่ะ
เฮ้ ป๊อปซี่ไม่ออกมาทำยังไงดีอ่ะบัดดี้หยอดเหรียญไปแล้วนะมันตะเกียมมาจงออกมา
โอ้ฉันว่านะลุงโกงหรือเปล่าถ้ากดเติมใส่เหรียญไปแล้วนี่นะแล้วน้ำไม่ออกมานะเพราะอันนี้เป็นตู้ร้านลุง
ว้ายเครื่องพังแน่เลยนะโอ
โอ้โอ้โอ้ว้าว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 
้ โอ้เครื่องพังจริงด้วยชายเกิล <laughs> ออกมาเต็มเลย
เฮ้ เฮ้
ว้าว
โอ้ที่กำไรชัดๆเธอหยอดไปกี่บาทน่ะ
อ๋อ ใช่กำไร จะไปสิบห้าบาท
โอ้ดูสิ
อร่อยเฉยใจก็จริงสิ
ได้มาตั้งเยอะแน่
ถูกต้อง โอ
อ้
แต่ว่าหลอกลวงผู้บริโภคนะเนี่ย
ื ม
ตรงตู้เขียนว่าป๊อปซี่แต่ว่าตรงกระป๋องเขียนว่าเป๊ปซี่น่ะ
โอ้จริงด้วยสิ
ตู้หลอกลวงอ่ะ
<laughs> เออเธอ
มีเนื้อออกมาด้วย <laughs>
เออนี่มันตู้อะไรเนี่ยฉันจัดการแล้วนะอืม ฉันว่ารอบนี้เธอไม่ได้หยอดนะ
ไอ้ก็ออกมาไงมันหลอกออกมาเองอ่ะ
<laughs>
โอ้ได้มาฟรีทุกคนแต่ไม่ควรทำอย่างนี้นะบันนี่ทำได้คนเดียวนะบันนี่บอกไว้ก่อนเนี่ย
ยำยำยำอันใหญ่อันใหญ่ใหญ่
เออเสียงอะไรอ่ะโวยวายหน้าร้านนะไม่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 มีไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยลุง
เออไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยทาลิปอย่างเดียวลุง
บันนี่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ทาลิปอย่างเดียวก็สวยแล้วอะนะตื่นมาก็สปริงบลังกัน มีออร่านะลุง อ่าฉันถามว่าเออหน้าร้านฉันเสียงก็แก๊กก็แก๊กมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ใช่ใช่
อ่ะไม่มีอะไรลุงก็ก็ก็เราก็แค่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเคาะตู้อะไรเลย
ใช่ใช่ไม่ได้ขออะไร
อ๋อไม่ได้เคาะตู้ก็แล้วไปเออลูกก็คิดว่าตู้มันออกมันในช่วงนี้ต้องเติมน้ำบ่อยอะนะ
เลย
โอ้ยไม่มีไม่มีบันนี่กับชัยก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นเลย <laughs>
เออ เฮ้เฮ้ทุกคนทุกคนทุกคนอย่าบอกลุงนะทุกคนอย่าบอกลุงนะ
อ่าไม่ว่ากันเดี๋ยวก็เอ่อกินไก่ก่อนนะได้ข่าวว่าพวกเธอจะออกไปเล่นอีกแล้วจะไม่เดี๋ยวระวังคุณพ่อคุณแม่บ่นนะไปเล่นบ่อยอะวันนี้วันหยุดนะ อืมไม่มีใครว่าหรอกบันนี่โตแล้วลุง
เออ
นี่เมื่อก่อนบันนี่ตัวเท่าเนี้ยตอนนี้บันนี่ตัวเท่านี้แล้วบันนี่โต
<laughs> เธอตัวโตขึ้นแล้วเธอจะโตกว่านี้อีกไหมน่ะ
โตกว่านี้แต่ว่าไม่ได้โตขึ้นข้างบนนะออกข้างอ้วน
What the <laughs>
ไปแล้วลุงขอบคุณมากเลยอ่าไปดีมาดีนะ
ขอบคุณค่ะลุง
อ่าไปดีมาดีง่ายปิดประตูใส่ชายเกิลเลย
โอ้ ปิดประตูใส่ชายเกิลอีกโอ
อ่างั้นเราไปฐานทัพลับของเรากันดีกว่าชายเกิล
้ เย่เย่เย่ไปฐานทัพลับกันดีกว่า
อย่า
ตาลาลามตามตามตาม
ปะดาดามปามปามปะดาดามปามปามปะดาดามปามปามฐานทัพลับของเราเอ๊ะเฮ้ยนั่นใครอะชายเกิลเออเออเฮ้ยแอบมุมแอบมุม
โอ้ โอ้แอบแอบใช่ใช่ใช่
ใครนะนั่นน่ะ
แอบดูแอบดู เฮ้ย
มันมีคนแอบมองข้าอยู่เลย
โอ้ โอ้
ไปดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนเห็นเหมือนที่ชายเก้าเห็นหรือเปล่า เฮ้ยบันนี่เธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม
ใครชายเกิลนั่นมัน
ด็อก
นั่นมันต้นไม้ต้นใหญ่นี่วันก่อนต้นไม่ใหญ่เท่านี้มาก่อนนั่นเนี่ย
เอิ่ม เอิ่ม เออเออเออ ต้นไม้มันก็ก็ใช่น่ะแต่ว่าบันนี่เธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่า
อ๋อ ใช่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 เธอหมายถึงอันนี้แน่เลยเศษขยะตรงนี้วันก่อนมันยังไม่มีเลยใครมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยนิสัยไม่ดีเลยเนี่ย
เอิ่ม ไม่สิฉันหมายถึงด็อกเตอร์
ก็ใช่เมื่อกี้ด็อกเตอร์วิ่งไปทางนั้นนี่มาทำอะไรกับฐานทัพลับของเราเนี่ยเรากำลังจะมาดูว่า layout ของฐานทัพลับที่เราจะสร้างเนี่ยต้องลงเฟอร์นิเจอร์อะไรไปบ้าง มันต้องมีพิรุธแน่นอนเลย
นั่นน่ะสิ
อันย่อง
เฮ้ย
เตรียมปืนให้พร้อม
ต้อง ใช่พร้อมต้องเตรียมให้พร้อม
ไชเกิลหน่วยสวัสดิ์พร้อม
ฉันจะเปิดประตูนะ
วันนี้จะทำการเปิดประตูให้นะวันนี้เปิดประตูให้ชายเกิลยืนประจันบานเลย
อ๋อ ได้ได้ได้เธอเปิดประตู ฉันพร้อม ว้าวแบบนี
ว้าว
้
มันอะไรเนี่ย
โอ้
เฮ้ยมันไม่ขยับชายเกิล หุยนี่มัน
โห
นี่มัน Playtime Corporation นี่นี่มันตุ๊กตาของ Poppy Playtime
ใช่ตัว chapter สองมากันครบทุกตัวเลยนะ
โอ้มีทั้งคุณแม่ขายาวมีทั้งตัวอะไรเนี่ยชื่ออะไรนะบันนี่ลืม
มีบันโซบันนี่ด้วย
มีทั้ง kissy missy อุ้ยมีบันโซบันนี่แล้วก็มีเวกอาวากี้ด้วย อุ้ยเวกอาวากี้มีเจ็ดสีด้วยอุ้ยตายแล้วชายเกิล
เว้ย
อุ้ย
ตายเธอะเรามารู้ความลับ
ดีนะ ความลับของด็อกเตอร์ที่แท้ด็อกเตอร์ก็แอบสะสมพวกนี้ไว้ในโกดังลับนี่เอง
ใช่
โอ้ถ้ามันออกไปอาละวาดข้างนอกแล้วเราจะไม่เหลือชายเกิลมันต้องมีปุ่มสวิตช์ที่ไหนสักที่หนึ่งแน่เลยเราต้องทำการปิด วงจรของพวกมัน
ใช่ต้อง shutdown มันให้หมด
ต้องเป็นปุ่มสีเขียวสีแดงนี้แน่เลย shutdown
โอ้บันนี่อันนั้นเธอเปิดประตูนะ
อ้าว ชายเกิล กดอีกรอบมันไม่ปิดน่ะทำไงดี้น่ะ
โอ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ย
ฉันว่ารีบหนีออกมาแล้วปิดประตูตรงนี้ก่อนดีกว่าเร็วชายเกิล
ใช่ใช่ใช่ ปิดประตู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 เลยปิดประตูเลย ว้าย
ว้าวพวกมันออกมาแล้วว้า
ว้ายบันนี่เธอปิดประตูไม่ทัน
บันนี่โดนจับว้า
โอ
ไม่มันวิ่งเข้าไปในเมืองแล้ว
้ โอ้ไม่ นี่เป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะด็อกเตอร์กันแน่เนี่ย
อ่านั่นน่ะสิ
บันนี่ฉันว่าเราต้องรีบไปบอกลุงแล้วนะ
ใช่ไปบอกลุงก่อนที่พวกมันจะวิ่งเข้ามาหาลุงและทำร้ายลุงกันโอ้ลุงยังอยู่ดีนี่อ๋อพวกเธอมีอะไรกันเนี่ย
โอ้ใช่ ใช่ใช่ลุงยังอยู่ดีบันนี่
โอ้แม่เจ้าบันนี่ได้ยินเสียงฝีเท้าแปลกๆมาทางนี้
โอ้ ว้าย
ว้าย ช่วยด้วยลุงจัดการมันหน่อยว้า
เอา ในที่สุด
ฮะมันไม่ทำร้ายลุงนะชายเกิล
โอ้บันนี่ตอนนี้ชายก็โดนมันจัดการขึ้นมาติดหลังคาแล้วเนี่ย
<laughs> ชายเกิลเธอไปทำอะไรบนหลังคาเนี่ย
โอ้มันพาชายเกิลขึ้นมาดี